สวัสดีค่ะ เช้านี้เก้าโมง ประมาณเก้าโมงเช้า เราส่งน้องคณะเสร็จแม่ก็มาออกกำลังกายวันนี้ลมแรงดูสิ เสียงลม มาวิ่งแล้วก็เดินนะคะ แม่ไม่ไหวต้องลดหุ่น น้องคดินจังค่ะ หยุดต่อไปอีกสัปดาห์หนึ่งก็ เรียนเองนะคะครูมีใบสั่งการบ้านมาให้ทำนี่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 ตามวัน มาดูดอกท้อกันสวยบานเยอะแล้ว อันบานก่อนก็เหี่ยวละ มันบานไปเรื่อยๆสวยแล้วบานเต็มที่แล้วแม่อยากจะพาเดินเลาะป่าตรงนั้นน่ะ มันจะมีถนน ไปดูนกนะคะ นก นกจะเยอะ เดี๋ยววันหลังก่อนนะคะ คุณตาคุณยาย ตัดผักอยู่สองคน กะหล่ำปลี ช่วงนี้กะหล่ำปลีก็ ตลาดต้องการมากๆ ราคาก็สูง อันนั้นคือร้านขายผักหยอดเหรียญนะคะ ขาประจำ ร้านประจำของเรา มันจะ อันนี้จะมีสองสีในต้นเดียวนะคะ นี่มีสองสีในต้นเดียว มีนี่สีขาว นี่ มีสีขาว นี่ กำลังจะบาน ฝั่งนี้ สีชมพูบานเย็น นี่บานเย็น โอ้โหเนาะสีชมพูกับสีขาวอยู่ด้วยกัน ดูรากมัน รากมันก็พันกันอยู่ค่ะ คนละต้นแหละแต่ว่าปลูกด้วยกัน ขากลับค่อยมาแวะซื้อ ต้นหอมเป็นปกติ โอ้วันนี้มีแก้วไวน์อันนี้คือให้ฟรีนะคะ อรุณสวัสดิ์โอไฮโอ โอ้ แก้วไวน์ <laughs> 触らないね、危ないから。お、
し
ねえ、アイスで入れるでもな。
欲しい、欲しい。
いいね。เดี๋ยวขากลับค่อยมาซื้อ มาเอาลูก
でも。
อืมข้าวเหนียวใหม่ ข้าวเหนียวใหม่ไหนโมจิโกเมโดจิ
えっとね、ないよ。
ไม่มีกระเทียม มีขิง แครอท นี่ ร้านร้อยเยนของเรา <laughs> ทุกอย่างร้อยเยนนะคะ ช่วงนี้ก็ผักแพงนะคะ ก็ถือว่าถูกมากๆ แต่ว่ามันก็ไม่สวยหรอกค่ะ เป็นแบบปลอดสารพิษ ฮะ มันหนาวมากถึงน้ำแข็ง ร้อยเยน ตอนช่วงนี้ผักแพงนะคะ ก็มีต้นหอมและถูก ไปขากลับแล้วค่อยมาหยิบเอาเนาะ เอาแก้วเนาะ หัวผักกาดขาวตากแห้งเนี่ย อร่อยนะ ไปแช่น้ำแล้วก็ต้มน้ำซุปหรือ
そうなの？
ยำก็ได้ ผัดอร่อย อันนี้ก็เป็นเผือกค่ะ ยอดเผือกก้านยอดเผือกมาตากแห้ง ญี่ปุ่นเพิ่นก็กินโบราณดีเนาะ
うん。
<laughs> กินโบราณคือบ้านเฮาเลยเอาก้านเผือกมาตากแห้งกิน แต่เดี๋ยวเราค่อยมาแวะเอานะคะ อันนี้ก็คือต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มันก็จะมีชื่ออยู่ว่า
肉漆だよ。
นิคุอุรุชิ
前もママ肉漆って名前
ว่าอุรุชินะ
か肉漆。
อยากจะบอกว่า แม่ก็เห็นมาทุกปีน่ะ แม่ไม่ได้ทำคลิป YouTube เนาะ แม่ก็ ปีนี้ได้ทำคลิป YouTube ก็มาถ่ายให้ดู ในทุกๆปีนะคะ แม่ก็มาดู แต่ปีนี้มันไม่ค่อยหล่นนะ เต็มต้นอยู่ มันเหมือนลูกอะไร <laughs> แม่ว่ามันเหมือนลูกลำไยอบแห้งค่ะ <laughs> ดูสิ เหมือนไหม อ่ะ ดูข้างในยิ่งเหมือนนะ ข้างในมันก็เป็นเม็ดลำไย เดี๋ยวแกะให้ดูนะ อ่ะ แม่ออดแกะให้ดูดูสิ เม็ดลำไยชัดๆเลยเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นยางเหนียวๆนะคะ แบบเหนียวๆเหมือนน้ำผึ้ง แต่ไม่กล้าชิมนะคะ กลัวตายเบื่อ นี่คือที่เดินประจำของเรา มานั่งจัดงอดชมวิว นั่งชมวิวชมหาด โอ้หนูก็มาเล่นเทนนิสกันเต็มเลย เตรียมตัวกำลังจะลงชื่อเล่น เฮ้ยแม่ก็ชอบมานั่งออกกำลังกายแถวนี้ อ่า มันไม่หลัง มันคูขาเลยลูกแต่ว่ามันหัวสกี เจ้าหนอน ยะโฮ มาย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  <laughs> นอนไป เจ้าหนอน เดี๋ยวนี้โตแล้วไม่ค่อยมาเล่นสไลเดอร์ตรงนี้แล้วนะคะ ก็รอให้มันมีหิมะหนาๆก็จะมาเล่นทีนี้ปรากฏว่าหิมะมันไม่ไม่หนาเนาะตกไม่หนาก็เลยไม่ได้มาเล่นนะนี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปสกีเอาก็ได้ เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาแก้วไวน์แล้วก็ซื้อผักกันนะคะ ที่ร้านผักหยอดเหรียญ เช้านี้ อันนี้มาเอาโมนาลองค่ะ มันจะเป็นเดือนคู่เนาะ เดือนหนึ่ง เดือนสอง เดือนสี่ เดือนหก นี่เริ่มต้นปีด้วยโมนาลอง ตอนนี้ตอนอะไรเอ่ย ก็จะเป็นตอนๆไปนะคะ กระเป๋าซาลาเปา <laughs> กระเป๋าซาลาเปาอ่ะ กระเป๋าใส่เหรียญเหรอ เนี่ยชอบมาดูมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยขาย เออ มีแว่นตาขยายด้วย
これがいい。
อีโย ลินจังเป็นคนไทยมากเลย อหย่างเนี่ย โอ้ คาริน นานี่ นานี่กูเลย
カップラーメン。
แล้ว มันเป็นไอ้คาปุไอ้ ไอ้ใส่น้ำ ใส่กาแฟอุ่นนะคะ มันก็จะเสียบชาร์จกับรถคุรุมานี่ ชาร์จต่อ
うん。
โอ้ ดีงามกี่บาทนี่ สองพันเยนพอดี สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเยน
え、ママこれかわいい。
หน้านี้ฟูไรปัน
うん。フライパンかわいい。
โอ้ แน่ โอ้ยเงินถูกมากเลยลินจัง
で、
เอาไปทำเอนั่น
クレポクレポ
เอาไปทำขนมปัง
バナナ。
อ่ะ เอา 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 ร้อยสามสิบ ไปทำขนมปัง เค้กกล้วยหอมกัน ช่วงนี้ก็ผักแพงอะไรก็แพงไปหมด กล้วยถูกหน่อย กล้วยงอม